สวัสดีค่ะ อาจารย์เกศแก้ว เพ็งวงษ์ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน แผนกวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัล วันนี้จะขอนำเสนองานวิจัยในหัวข้อ การพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์ผลงานในวิชาโปรแกรมกราฟิก ของนักเรียนระดับชั้น ปวช.3 ห้อง 9 ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบปฏิบัติ ร่วมกับสื่อผสม วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์ผลงานในวิชาโปรแกรมกราฟิก ของนักเรียนระดับชั้น ปวช.3 ห้อง 9 กรอบแนวคิดในการวิจัย การพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์ผลงานในวิชาโปรแกรมกราฟิก ของนักเรียนระดับชั้น ปวช.3 ห้อง 9 ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบปฏิบัติ ร่วมกับสื่อผสม ผู้วิจัยมีกรอบแนวคิดดังนี้ การสอนแบบปฏิบัติร่วมกับสื่อผสม นำไปสู่ผลการพัฒนาทักษะในการสร้างสรรค์ผลงานของผู้เรียน ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ เป็นนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีที่ 3 ห้อง 9 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 1 ห้อง จำนวนผู้เรียนทั้งหมด 36 คน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ เป็นนักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีที่ 3 ห้อง 9 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 1 ห้อง จำนวนผู้เรียนทั้งหมด 36 คน ซึ่งได้มาจากการเลือกแบบเจาะจง จำนวนทั้งหมด 36 คน ผลการวิเคราะห์ข้อมูล การพัฒนาผลการเรียนรู้ทางการเรียนของผู้เรียน วิชาโปรแกรมกราฟิก นักเรียน ปวช.3 ห้อง 9 โดยใช้การสอนแบบปฏิบัติร่วมกับสื่อผสม ในการวิเคราะห์ข้อมูลครั้งนี้ ผู้วิจัยได้สรุปผลในรูปแบบของตารางดังนี้ การเปรียบเทียบการพัฒนาทักษะความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานของผู้เรียนก่อนและหลังเรียนของนักเรียน แบ่งออกเป็นก่อนเรียนและหลังเรียน ซึ่งมาจากการวัดค่าคะแนนของนักเรียนทั้งหมด 36 คน จะพบว่าในคะแนนก่อนเรียนของจำนวนผู้เรียน 36 คน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 9.94 จากคะแนนเต็ม 20 ส่วนหลังเรียนจากนักเรียนทั้งหมด 36 คน มีค่าผลประเมินคะแนนอยู่ที่ 13.63 จากคะแนนเต็ม 20 สรุปผลการวิจัย นักศึกษาระดับประกาศนียวิชาชีพปีที่ 3 กลุ่มตัวอย่างจำนวน 36 คน จากการประเมินทั้งสองครั้ง จากคะแนนเต็ม 20 คะแนน มีผลคะแนนก่อนเรียนคิดเป็นค่าเฉลี่ย เท่ากับ 9.94 และมีผลคะแนนหลังเรียนคิดเป็นค่าเฉลี่ย 13.63 แสดงว่านักศึกษาเกิดการพัฒนาทักษะความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงาน ทำให้มีผลการประเมินหลังเรียนสูงขึ้น กว่าก่อนเรียน ข้อเสนอแนะ 1. ผู้สอนควรอธิบายแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบปฏิบัติร่วมกับสื่อผสมให้ชัดเจน เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมทดลองการเรียนรู้ 2. ครูผู้สอนสมควรสร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนแสดงความสามารถของตนเองออกมาอย่างอิสระ ทั้งในด้านความรู้ ความคิด และการลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสามารถในด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ขอจบการนำเสนอเบื้องต้นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ